ผู้ใดน้อ สวัสดีค่ะน้องไก่ พี่นุชมาดึกดึกยังวะ สวัสดีสองล้านท่านนะคะ ขอเรื่องปรึกษาหน่อย ขอบคุณค่ะน้องไก่สามล้าน พี่นุชจะเปลี่ยนช่องไง ใครรู้ จะไม่เปิดหน้านะคะ จะนอนแล้ว ขออนุญาตไม่เปิดหน้านะคะ น้องๆ พี่นุชเปลี่ยนช่อง แล้วทีนี้มันให้พี่พี่นุชยืนยัน ไอ ดี พี่เข้าหลังบ้านไม่ได้เลยค่ะ เปิดสร้างรายได้ไม่ได้เลย งงมากเลย เปลี่ยนชื่อช่องนะคะ แล้วมันให้พี่ยืนยันตัวตน พี่งงมากเลย อยู่ไม่นานนะคะ อยู่แป๊บหนึ่ง พี่เข้าหลายรอบแล้วกลัวช่องจะปลิวอยู่เนี่ย ตำบักหุงละย่างตำบักหุงละค่ะ โอ้ย เป็นจะแสบแท้ จัดเลยค่ะ จัดเลย จัดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนพี่นุช พี่นุชอยู่ไม่นานค่ะ อยู่แค่สิบนาทีนะคะ คิดถึงเพื่อนๆ อยากขอความช่วยเหลือ เพราะพี่นุชไปเปลี่ยนชื่อช่องไง แล้วทีนี้ โอ้ย วิเชียร วิเชียร สวัสดีจ้า ที่นอร์เวย์ตีสอง เอ้ย ที่นอร์เวย์กี่โมงแล้ว จะตีหนึ่งแล้วค่ะ จะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นมาดามบ้านนาไง คือบ่มีโค อ๋อเหรอ มันคงยังไม่ขึ้นมั้ง ก็นี่ไง ก็มีปัญหานี่ไง มันคงยังไม่ขึ้นหรือว่ามันมันหรือว่ามันมันมันเปิดไม่ได้ ไม่เป็นไรจ้ะเนาะ ก็เปิดมาก็จะถามนี่แหละ อ่า ไก่เป๊กแฮมก็สวัสดีวิเชียรนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะพี่นุช เปลี่ยนอะไรคะ ไม่พี่นุชเปลี่ยนชื่อช่องให้เป็นมาดาม มาดาม มาดามนอร์เวย์ไง มา มาดามบ้านนอก แล้วทีนี้มันให้พี่นุชยืนยันไง ยืนยันช่อง พี่นุชก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปยืนยัน พี่นุชก็ใส่อีเมลเข้าไป แต่มันก็ไม่ มันไปเปิดไอ้ช่องหลังที่เปิดทำสร้างรายได้ไม่ได้ไง น้องพิมมี่ น้องพิมมี่ พี่นุชมาไม่นานนะคะ สิบนาที พี่นุชจะเปลี่ยนชื่อช่องอ่ะน้องพิมมี่ พี่นุชจะเปลี่ยนชื่อช่อง น้องพิมมี่ก็สวัสดี พี่ก้อยดีนะคะ พี่วิเชียรดีค่ะ จากน้องพิมมี่คนสวยเสียงหวานๆของเรานะคะ เปลี่ยนชื่อช่องมัน มันงงอ่ะ จะเปลี่ยนเป็นเอ่อมาดาม มาดามบ้านนอกไง เพราะว่าไลฟ์สไตล์มัน มันหมดยุคแล้วอ่ะ มันเราไม่มีสไตล์แล้ว ก็เลยอยากอยากจะเปลี่ยนเป็นไลฟ์สไตล์ ไม่มีโคใช่ไหมมันมันคงอย่างนั้น ถ้าไม่ไม่ไม่มีโคก็คือว่ามันเปิดสร้างอะไรไม่ได้ไม่ได้ พี่นุชคงไปทำอะไรผิด คงต้องรอให้คุณสามาแล้วมั้งเนี่ย แต่ดีมันยังไลฟ์สดได้ใช่ไหม เนี่ยนอนไม่หลับเลยทำไงดีเนี่ย น้องพิมมี่ก็ส่งหัวใจมาสองดวง นอนไม่หลับเลยทำไงดีเนี่ย เอาโคเอาเข้าหลังบ้านไม่ได้เนี่ย มืดตึ๊บเลยเนี่ย คุณสาก็ไม่อยู่ โอ้ยน้อง พี่นุชเอาโคเข้านะ ถ้าเอาโคเข้ามันถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่ามันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ ไหนจะลองดูซิมันเข้าไหม เนี่ยงมกับโทรศัพท์มาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย เออ มันมันก็ขึ้นอันนี้โชว์อยู่นี่ เอาแต่ของพี่มีโฆษณาแล้วนะ น้องไก่ มันเพิ่งขึ้นมั้ง แต่ของพี่โฆษณาเข้าอยู่นะคะ เนี่ยโฆษณาขึ้นแล้วเนี่ย เพราะว่า พี่เข้าหลังบ้านไม่ได้ พี่ต้องเป็นถ่ายทอดสดเป็นลงคลิปอย่างเดียวช่วงนี้ เพราะว่าคุณสาไม่อยู่บ้าน คือไม่อยากจะทำมั่วกิ้มมั่วเดี๋ยวช่องปิวซวยเลย เนี่ยมีบ้านพี่มีโฆษณาแล้วนะทุกคนแสดงว่ามันเข้าอยู่ แต่มันเข้าช้าเนาะก็ยังดี คงจะทำคลิปไม่ได้ช่วงนี้ต้องรอให้คุณสากลับมา มาละมาละค่ะ ใช่มันอาจจะใช้เวลานิดค่ะน้องไก่ อืม ทำยากทำเย็นนะ YouTube เนี่ย วันก่อนก็ติดเหลืองติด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 ใช่ค่ะ พี่ก็เข้าไปดูมันติดอยู่ แต่มัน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 คงมันติดช้าไง ใช้เวลานิดนึง ถ้าพี่ถ้าพี่นุชลงคลิปนะพี่นุชไปตั้งค่าไม่ได้นะเนี่ย เพราะว่าพี่นุชเข้าหลังบ้านไม่ได้ มันให้พี่นุชเอ่อยืนยันไง จะเอาอะไรไปยืนกับมันดีอะเนี่ย ยืนมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย พยายามที่จะยืนกับมันมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย มันไม่ยอมให้พี่นุชเข้าหลังบ้านเลย ยังไม่นอนกันเหรอนะ น้องพิมมี่ที่อเมริกากี่โมงแล้ว แย่มากๆเลยสามีไม่อยู่ แต่แกอยู่ยังพอจะถามได้นะ เฮ้ยเมืองไทยดึกก็แน่นอนแล้วนะ ตามสบายนะคะทุกคน ตามสบายนะคะ อยู่ไม่นานหรอกแค่มาลองกล้องเฉยๆจ้า พี่นุชแค่ลองกล้องเฉยๆเด้อ เดี๋ยวก็ลงละ โอ้ยบ้านก็หกหกพี่น้อง แค่ลองกล้องเฉยๆค่ะตามสบายนะคะทุกคน นี่จะหาทางเข้านี่ไง เข้าไอเนี่ย หลังบ้านถ้าเกิดทำคลิปเดี๋ยวมันเปิดโฆษณาไม่ได้ เจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวพี่นุชก็ลงแล้วนะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องพิมมี่นะคะ มันดึกแล้วเนาะ ขอบคุณวิเชียน ขอบคุณน้องไก่นะคะ สามล้านน้องไก่น้องใจนะ พี่นุชแค่เทสกล้องเฉยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วจ้า หลับฝันดีนะทุกคน เทสกล้องเฉยๆจ้า ไปแล้วนะ จุ๊บจุ๊บหลับฝันดีนะคะ สองล้านคนนะ น้องพิมมี่ วิเชียน แล้วก็น้องไก่นะคะ บ๊ายบายค่ะ